สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำเกมกระโดดนะครับหรือว่า Jumper นะครับด้วยโปรแกรม mBlock กันนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะเลือกมุมมองแบบตรงกลางนะครับ ก็คือ stage เราจะมีขนาดใหญ่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเริ่มจากนำฉากเข้ามานะครับ มาที่ Background นะครับ แล้วก็มาที่ Costume ของ Background นะครับ จากนั้นทำการ Add Background ตรงนี้นะครับ เลือกฉากเข้ามานะครับ ใน mBlock เนี่ยมีฉากสวยเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ลองเลือกดูนะครับว่าต้องการ ใช้ฉากไหนนะครับ ในที่นี้นะครับผมขอเลือกเป็นฉาก City Rain นะครับเป็นฉากฝนตกก็แล้วกัน กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อเราได้ฉากเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับกดปุ่มนี้นะครับกากบาทเพื่อกลับมาที่การเขียนโค้ด กลับมาที่ Sprite นะครับตอนนี้เราจะใช้แพนด้านี่แหละนะครับ เป็นตัวละครของเรื่องในการ jumper หรือว่ากระโดดนะครับ เราก็นะครับนำแพนด้านะครับมาวางไว้บริเวณนี้นะครับ ที่กระโดดเหยียบลงบนพื้นพอดีนะครับ แล้วก็มาเช็คตำแหน่ง x y มันนะครับว่า x ตรงx เท่าไหร่ y เท่าไหร่ จากนั้นนะครับเราก็มากำหนดคำสั่งนะครับ โดยมาที่ event นะครับ แล้วก็ ลากธงเขียวออกมานะครับ when click start ธงเขียว ให้นะครับแพนด้ายืนอยู่ตำแหน่งนี้ทุกครั้งเวลา start นะครับ เราก็มาที่ motion ลากบล็อกนะครับ go to xy ออกมานะครับ นี่คือค่าเริ่มต้น ทีนี้นะครับเราจะให้นะครับมีการ กดปุ่ม ให้กระโดดนะครับ ในที่นี้ขอเป็นปุ่ม Space Bar นะครับ หรือแป้นพิมพ์เคาะวรรคในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็มาที่ Event นะครับ แล้วก็ลากบล็อก when space key press นะครับ เมื่อมีการเคาะปุ่ม Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ เราจะให้แพนด้าเนี่ยกระโดดนะครับ กระโดดหลบนะครับ เดี๋ยวเราจะให้มีภาพสัตว์นะครับ ที่มันวิ่งผ่าน หน้าจอไปนี่นะครับ ต้องกระโดดหลบ ถ้าไม่หลบเนี่ยชนแล้วก็ game over เลยนะครับ แต่ถ้ากระโดดหลบได้ก็จะได้สกอร์นะครับ เราก็มาสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ มาที่ variable นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ make a variable ตั้งชื่อตัวแปรสกอร์ขึ้นมานะครับ สกอร์ กดปุ่มโอเค จากนั้น make a variable อีกนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า gravity นะครับ แรงโน้มถ่วงนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับเมื่อเราได้ตัวแปรทั้ง2แล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะมากำหนดค่านะครับ เมื่อยังไม่กระโดดเนี่ยนะครับ เราก็จะให้สกอร์ เมื่อเริ่มต้นเราจะให้สกอร์เป็น0นะครับ ก็มาที่ set score นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้สกอร์มีค่าเริ่มต้นเป็น0นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมีการเคาะ key space แล้วนะครับ เราก็ set gravity นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 นะครับgravity 10 9 ก็ได้ 10 ก็ได้นะครับประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราจะให้ Panda เนี่ยแสดงท่านะครับ ใน Panda จะมีท่าทางอยู่ 2 ท่านะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้แล้วก็คลิกมาที่ Costume นะครับ ภาพที่ 1 จะเป็นยืนนะครับ ภาพที่2นะครับจะเป็นลักษณะก้าวขาแบบนี้นะครับ เวลากระโดดนะครับจะให้เป็นภาพที่ 2 และเวลากลับลงมาจะให้ยืนอยู่ท่าเดิมแบบนี้นะครับวิธีกำหนดนะครับ เราก็คลิกปุ่มกากบาทนี้ไปก่อนนะครับ กลับมาที่บล็อกของเรา มาที่ look นะครับ แล้วก็ switch costume นะครับ ไปที่ costume 2นะครับ ไปภาพที่ 2 ตอนที่มันกำลังกระโดดขึ้นไป จากนั้นนะครับให้ทำการ เปลี่ยนแปลงค่า y นะครับ พอกระโดดเนี่ยค่า y ก็จะเป็นบวกนะครับ มาที่ motion นะครับ แล้วก็ลาก change y นะครับchange y by นะครับ เอาสัก 5 นะครับกระโดดขึ้นไปสัก 5 จากจุดที่ยืนอยู่นะครับ กระโดดขึ้นไปสัก 5 จากนั้นนะครับเราก็จะให้กระโดดกลับลงมานะครับ โดยนะครับมาที่คำสั่ง control แล้วก็ ใช้คำสั่ง if นะครับ ไม่ใช่ if เอา repeat until นะครับเอา repeat until ให้มันทำซ้ำนะครับทำซ้ำจนกระทั่งนะครับ จนกระทั่งสัมผัสกับพื้นนะครับ มาที่ sensing นะครับ การสัมผัสกับพื้นมาที่ sensing แล้วก็มาที่ touching color นะครับ เราจะไปเช็คการสัมผัสกับสีนะครับ สีที่แพนด้ากำลังยืนอยู่นะครับ touching color คลิกลงไปที่ color ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่หลอดดูดสีนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนเมาส์มาที่สีของพื้นนะครับ ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการ touching สีพื้นตรงนี้นะครับ ในขณะที่นะครับมันยังไม่ ลงมาถึงพื้นเนี่ยนะครับ เราก็จะให้ มันเปลี่ยนค่า y ตามค่า gravity นะครับ ก็คือมาที่ motion นะครับ มาที่ motion แล้วก็ change y นะครับ by นะครับ change y by ค่าตัวแปร gravity ก็มาที่ variable นะครับ แล้วก็ลากตัวแปร gravity ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนค่าตัวแปรนะครับ change gravity to นะครับ ให้เปลี่ยนค่า gravity นะครับ ทีละ-1นะครับ-1ตอนที่กำลังเลื่อนลงมาเนี่ยทีละ-1 -1 -1อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับพอลงมาถึงพื้นนะครับ ก็คือสัมผัสกับสีนี้แล้วนะครับ เราก็จะให้เปลี่ยนเป็นท่ายืนเหมือนเดิมนะครับ มาที่ look แล้วก็ switch costume นะครับ to 1 นะครับ ทีนี้การที่มันกระโดดลงมานะครับ ขามันจะจมกับพื้นนะครับเดี๋ยวเรา run ทดสอบดูก็ได้นะครับ พอเราคลิก start นะครับ กดปุ่ม space bar นะครับ กระโดดขึ้นไปนะครับสังเกตนะครับ พอเราจะเคาะใหม่ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันกระตุกขึ้นมาตรงนี้นะครับ space bar เห็นไหมครับ ขามันจะจมลงมานิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องนะครับเพิ่มค่า y นะครับ ก็คือเปลี่ยนค่า y ให้มันขึ้นมาอยู่บนพื้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือมาที่ motion นะครับ แล้วก็ลาก change y นะครับ change y เอาสัก 6 นะครับ เอาสัก 6 นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ พอเคาะ space bar เห็นไหมครับ มันก็จะพอมันเหยียบพื้นแล้วมันก็ดีดตัวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนที่กระโดดนะครับ จะเป็นท่าที่กำลังก้าวขาแบบนี้นะครับกำลังก้าวขาแล้วก็กลับมายืนกางขาออกเหมือนเดิมนะครับนี่คือการทำให้แพนด้ากระโดดนะครับ ทุกครั้งที่เรากดปุ่ม Space Bar มันก็จะกระโดดแบบนี้เลยนะครับโอเค เราทำในส่วนของแพนด้ากระโดดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของนะครับ enemy หรือว่าตัวศัตรูนะครับ ที่จะต้องกระโดดหลบนะครับเราก็เพิ่มนะครับ เพิ่ม sprite เข้ามานะครับ คลิกบวกนะครับ จากนั้นมาที่กลุ่ม Animal นะครับมาที่กลุ่มภาพสัตว์นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับว่าจะเอาภาพไหนในที่นี้ขอเป็นภาพ bug แมลงตรงนี้นะครับคลิกมาที่ bug กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ bug เนี่ยมันหันหน้านะครับไปทางขวานะครับ เราจะให้มันหันหน้าไปทางซ้ายทำไงนะครับมาตรงนี้ครับ direction นะครับเราคลิกลงไปที่ direction แล้วก็นะครับให้คลิกไปตรงกลางตัวนี้เป็น left right นะครับ ถ้าไม่คลิกนะครับ ถ้าเรากลับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นภาพกลับหัวนะครับ เป็นภาพกลับหัว เพราะฉะนั้นให้คลิกตรง left right นะครับ แล้วค่อยนะครับ หมุนตรงนี้90ลบ90 องศานะครับ ก็จะเป็นภาพกลับทิศทางนั่นเอง ทีนี้ไซส์ของมันนะครับ มันใหญ่มากเลยนะครับ เราก็ลดขนาดลงนะครับ เอาสัก 50 นะครับ โอเค น่าจะได้นะครับ เอาสัก 50 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะให้มี bug หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็มาที่นะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ มาที่ costume นะครับ เราก็จะเพิ่มจำนวนภาพสัตว์เข้าไปนะครับ มาที่ add costume ตรงนี้ แล้วก็มาที่ animal นะครับ จากนั้นก็เพิ่ม bug หนึ่งเข้ามากดปุ่มโอเค add costume มาที่ animal นะครับ เพิ่ม bug 6 เข้าไปนะครับ กดปุ่มโอเค add costume animal นะครับ แล้วก็เพิ่ม bug 7 เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ สมมติว่าเรามีตัว bug ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แต่ละครั้งเราก็จะให้มันสุ่มค่านะครับ ว่ามันจะได้ค่าไหนนะครับ แล้วแต่มันจะสุ่มได้นั่นเอง ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับจัดการเรื่อง costume ของ bug เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กดปิดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาโค้ดคำสั่งนะครับเริ่มจาก event นะครับ แล้วก็ลากบล็อกธงเขียวมานะครับ เสร็จแล้วเราจะให้ค่าเริ่มต้นเนี่ยให้มันอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ go to เลยนะครับตำแหน่งที่ต้องการอยู่ก็คือ go to go to เอาสักนะครับ 250 ก็แล้วกันนะครับ อยู่ข้างนอก 250 แล้วก็นะครับค่า y ก็ตำแหน่งนี้แหละนะครับ100ลบ131 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ ทำการ สุ่มค่านะครับทำการสุ่มค่าว่าเราจะให้มัน สุ่มตัวไหนออกมานะครับ เราก็มาที่ Control ก่อนนะครับ แล้วก็ forever นะครับ เราจะให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ มาที่ forever การสุ่มค่าก็คือมาที่ look แล้วก็ switch costume นะครับ การเปลี่ยนภาพเราเรียกว่า switch costume ทีนี้นะครับ การสุ่มมาที่ operator นะครับ แล้วก็ลาก pick a random มานะครับ ใส่เข้าไปในตรง bug ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับใน bug ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาใน costume นะครับ เรามีกี่ภาพนะครับ อย่างเช่น ผมมีแค่ 4 ภาพก็คือ 1 2 3 4 นะครับ ถ้าท่านมีเยอะกว่านี้ท่านก็ดูตัวเลขดีๆนะครับ ในทีนี้1ถึง4นะครับ เพราะว่ามีทั้งหมดแค่ 4 ภาพนะครับ1ถึง4แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มได้ค่าไหนนะครับ เมื่อสุ่มได้แล้วนะครับ เราก็จะให้นะครับมันมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ motion go to 250 นะครับ ทุกครั้งที่สุ่มได้นะครับ จะให้มันมาเริ่มต้นจุดนี้เสมอนะครับ จากนั้นนะครับ มาที่ Control แล้วก็ Repeat นะครับเราจะให้มันวิ่งนะครับจากขวาไปซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง change นะครับ motion แล้วก็ change ค่า x มันนะครับ change ค่า x ค่า x ต้องติดลบนะครับ ติดลบ จะให้ทำซ้ำ60 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยให้เคลื่อนที่ทีละ-8นะครับ8 6 48 ก็พ้นหน้าจอไปเลยนะครับ เพราะว่าความกว้างนะครับ ความกว้างของ stage ก็คือ 480 พิกเซลนะครับ ถ้าทำซ้ำ60นะแล้วก็ 8 ครั้งก็ 8 6 48 ก็ 480 พอดีก็จะพ้นหน้าจอไปพอดีนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้านะครับมัน ผ่านไปได้นั่นก็คือนะครับแพนด้าสามารถกระโดดหลบได้ก็ให้สกอร์นะครับ ให้สกอร์ทีละ 1 คะแนนนะครับ เราก็มาที่ variable นะครับ แล้วก็ change นะครับ change ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสกอร์นะครับ ถ้าหลบได้ก็ได้ 1 คะแนนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันทดสอบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอซ่อนค่า gravity กันแล้วกันนะครับ ให้เหลือแค่ค่าสกอร์ ทีนี้นะครับลองรันดูนะครับ มันสุ่มได้งูนะครับ ก็จะได้ 1 คะแนนนะครับ ถ้าผ่านไปได้2อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะสุ่มค่ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มได้สัตว์ตัวไหน ถ้าแพนด้าไม่ชนนะครับ สกอร์ก็จะเพิ่มค่าเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้เขียนโค้ดว่าถ้าแพนด้ากระโดดหลบไม่ได้ ชนแล้วจะต้อง หยุดหรือว่า game over นะครับ เรายังไม่ได้ทำ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนว่าคะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะมา เขียนคำสั่งนะครับ เช็คการชนของแพนด้านะครับกับปักนะฮะ มาที่แพนด้านะครับ มาที่แพนด้าวิธีการเขียนคำสั่งเช็คการชนนะครับ มาตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับให้แพนด้ายืนอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ให้สกอร์เป็น 0 จากนั้นเราก็มาที่ Control นะครับ การตรวจสอบค่าเนี่ยเราก็ใช้ forever นะครับ ก็คือให้มัน อัปเดตค่าอยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้นก็ลาก if นะครับ if จะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับ ทีนี้การชนก็ให้มาที่ sensing นะครับ sensing แล้วก็ลาก touching นะครับ touching ตัวนี้ออกมานะครับ ถ้ามัน touching นะครับ ตอนนี้เราโค้ดให้กับ Panda นะครับ ถ้ามัน touching กับ bug นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เปลี่ยนเป็น bug นะครับ ถ้ามัน touching กับ bug ก็ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับ Game over เลยนะครับ เราก็มาที่ Control แล้วก็มาที่ Stop All นะครับ ให้หยุดการทำงานนะครับ ถือว่าเกมจบสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันอีกครั้งนะครับ ลองเปิดแบบ Full Screen กันดูนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือคลิก Start นะครับ กระโดดตอนนี้สกอร์เป็น0นะครับพอกระโดดผ่านก็ได้2แล้วนะครับ กระโดดนะครับ กระโดด ทีนี้กระโดดไม่พ้นมั่งโอเคไหมครับ พอชนแล้วก็กระโดดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วต่อไปเพราะเกมมันจบแล้วนะครับ สกอร์ก็ได้แค่นี้นะครับ ลองเล่นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระโดด นะครับ กระโดด jump jump ไม่พ้นก็เรียบร้อยนะครับแพนด้าก็ game over ได้แค่ 2 คะแนนนะครับ ถ้าอยากให้เกมสนุกกว่านี้ก็ใส่เสียงนะครับใส่เสียงดนตรีขณะที่เล่นนะครับ การใส่เสียงก็เคยแนะนำจากคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ อย่างเช่นมาที่ background แล้วก็มาที่ sound อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็มาเพิ่มนะครับ add sound เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเสียงนะครับ เราชอบเสียงไหน เสียงนี้ก็น่าจะสนุกนะครับ คลิกกดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกปิดนะครับ แล้วก็ เมื่อเริ่มต้นเราจะให้เล่นเสียงทำอย่างไรเราก็มาที่ Event ก่อนนะครับ ลาก Block Start ออกมา ไปที่ Control Forever นะครับ จากนั้นก็มาที่ Sound นะครับ แล้วก็ลาก Play Sound นะครับPlay Sound until done ให้มันเล่นจนจบเพลง แล้วค่อยวนซ้ำใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เรานำเข้ามานะครับคือเพลงนี้ครับ เราลองสตาร์ทดูก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้านะครับ ถ้าชนกับ bug เราต้องการให้มีเสียงนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเสียงนะครับ ต้องการเพิ่มเสียงก็ มาที่ Sprite นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับเลื่อนตรงนี้ลงมาข้างล่าง มาเพิ่มเสียงเข้ามาก่อนนะครับ Sound นะครับ ตรงนี้มันมีเสียงแมวนะครับ ถ้าเราต้องการเสียงอื่นแล้วก็ add sound อาจจะหาเสียงเอฟเฟกต์ดูก็ได้นะครับ มีเสียงอะไร สมมติเป็นเสียงนี้แล้วก็เลือกนะครับปอง กดปุ่มโอเคนะครับจากนั้นเราก็คลิกปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูว่านะครับมันชนตอนไหนนะครับก็คือตรงนี้นะครับ if touching bug นะครับแล้วก็ให้ play sound นะครับ start sound อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ พออ้าว start ตัวนี้ก็เปลี่ยนมันเป็นลองเหมียวนะครับต้องเป็นเสียงบ้องนะครับเอาใหม่ เสียงป้องนะครับ ทีนี้นะครับถ้ามันกระโดดข้ามนะครับถ้ามันกระโดดพ้นข้ามนะครับเราต้องการให้ มันมีเสียงอาจจะเป็นเสียงดีใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ได้นะครับลองเพิ่มดูนะครับ add sound เอาเสียงนี้ก็ได้สมมติว่าเป็นเสียง connect กันแล้วกันนะครับ เป็นเสียง connect กดโอเคนะครับเป็นเสียง connect ทีนี้เราก็กลับมาใส่เสียงนะครับมันจะใส่เสียงตอนที่มันผ่านไปได้ก็คือตอนที่มันได้ กลับกระโดดกลับมาลงมาที่เดิมก็ได้นะครับstart sound ตรงนี้ก็เป็นเสียง connect นะครับ ลองดูครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนซาวเมื่อสักครู่นี้นะครับมันดังเหมือนดังไม่จบนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ให้มันเล่นซาวให้จบก่อนนะครับ play bong เนี่ย until done นะครับเล่นซาวให้จบก่อนค่อยนะครับค่อย stop นะครับ ตอนนี้ก็ปรับนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับมีดังเสียงแป้ง ถ้าผ่านนะครับ ถ้าผ่าน ถ้าไม่ผ่าน นะครับเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ ก็จบเลยอย่างเงี้ยนะครับสกอร์เป็น6อย่างเงี้ย โอเคนะครับนี่คือการทำเกมนะครับจาก mBlock นะครับก็จะเหมือนกันกับ Scratch ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ฉากสวยงามตัวละครเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับตัว sprite แล้วก็ background เยอะแยะนะครับ ยังไงก็ไปฝึกทักษะการ coding กันนะครับให้สนุกสนานก็แล้วกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ